Pick a card ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ก่อนจะไปฟังนะคะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะน้อมรับพลังงานดีๆกันไว้ วันนี้นะคะมาดูกันค่ะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ให้เลือกนะคะ จากนะหนึ่งใบจากสามใบนี้นะคะ นี่คือไพ่กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองและกองที่สามค่ะ เรามาดูกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ เป็นเรื่องของนะคะวันนี้นะคะ ใครที่กำลังนะคะกำลังมองหาหรือกำลังคิดที่จะลงมือนะคะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ดี หรือคิดจะค้าขายทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ จงใช้วาจาของคุณนะคะ เรียกทรัพย์นั่นเองนะคะ เพราะวาจามีวาจาเป็นทรัพย์นะคะสำหรับใครที่เลือกใบนี้นะคะ จงใช้วาจาของคุณนะคะ เรียกทรัพย์นะคะ แล้วคุณจะนะคะได้รับทรัพย์มากมายเลยนะคะ ก็นำรับพลังงานดีๆไว้ค่ะ มาดูกองที่สองนะคะ กองที่สองนะคะ นี่นะคะ เป็นเรื่องของการนะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของข่าวดีนะคะ ข่าวดีในเรื่องของการงาน ข่าวดีในเรื่องการเงินนั่นเองนะคะ คุณรออะไรอยู่ รอเรื่องเงินคุณก็จะได้เงินนะคะ และนะคะ ความโชคดีอีกสิ่งหนึ่งนะนี่นะคะ องค์พ่อจะประทานพรให้กับคุณนะคะ วันนี้การที่เราทำอะไรอยู่นะ ทำงานอยู่คุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ นี่นะคะ ใครที่นะคะเลือกกองนี้ คุณโชคดีมากๆเลยนะคะนำรับพลังงานดีๆไว้ค่ะ และกองสุดท้ายนะคะ กองที่สาม วันนี้นะคะ ใครได้กองนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นสิ่งที่องค์พ่อประทานพรนะคะ ขอให้ใครก็ตามนะคะ ที่เจอนะ ใบนี้เลือกกองนี้นะ คุณได้รับนะพรทุกอย่างนะ จากองค์พ่อนั่นเองนะคะ วันนี้คุณต้องการพรอะไรนะ คุณสามารถที่จะขอพรจากองค์พ่อพิฆเนศได้เลยนะคะ สำเร็จนะคะ รุ่งเรืองนะ ราบรื่นร่ำรวยนะ สมหวังสมความปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ขอให้องค์พ่อประทานพรนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะ ก็น้อมรับพลังงานดีๆกันไว้ค่ะ ฝากกดติดตามกัน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ